GLA 250 AMG Dynamic รุ่นท็อปสุด แล้วก็ถึงรถจะไซส์เล็กนะครับ แต่ความแรงใช้ได้เลยนะ เพราะว่าถ้าคุณลูกค้ากดโหมดสปอร์ตเนี่ยนะครับ0ถึง100เนี่ยแค่ 8 วิเอง รถคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 31,162 เท่านั้น และที่สำคัญที่สุดเลยของคันนี้เลย ถ้าคุณลูกค้าที่ตามหารถที่สภาพเน้นสภาพดีนะครับ คันนี้เป็นรถที่ไม่เคยมีประวัติเคลมสีเลย สวัสดีครับ วันนี้มาขายรถ 1 รุ่นครับ 1 คันของเต็นท์เราครับ ประจำ WB 36 garage นะครับ กับเจ้าคันนี้ครับ Benz นะครับ GLA 250 AMG Dynamic รุ่นท็อปสุดปี 2019 เริ่มที่จุดแรกก่อนในเรื่องของสเปคเนี่ย คันนี้ก็จะเป็นมาพร้อมเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ 211 แรงม้า เป็นเบนซิน ประหยัดน้ำมันสูงสุดที่ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรเดี๋ยวผมก็พามาดูสเปคเนาะ ก็คันนี้พอมันเป็นรุ่นท็อปเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ในส่วนของ Keyless Go แล้ว แล้วก็สามารถเปิดปิดประตูได้เลยนะครับ เรามีกุญแจใกล้ๆนะครับ สมมติเราจะปลดล็อกเนี่ยก็แค่มือสวมได้เลยนะฮะ Keyless Go ส่วนล็อกเนี่ยก็คือสัมผัสด้านนี้ ฝาท้ายก็จะเป็นไฟฟ้ามาแล้วนะครับ เปิดแล้วก็ปิดไฟฟ้านะครับนี่ ได้ล้อขอบ 19 AMG ครับ แล้วก็ได้ยางมาเป็นยางรันแฟตด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยที่เป็นไฮไลท์เนี่ยของรุ่นท็อป AMG เนี่ยจะได้เรื่องของหลังคาฮะพาโนรามาซันรูฟส่วนภายในเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสลับผ้านะครับเดินด้ายแดงให้นะครับบ่งบอกถึงความสปอร์ต เดี๋ยวเราก็มาดูเรื่องที่2นะครับเรื่องของสภาพรถคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 31,162 เท่านั้น เฉลี่ยก็ลูกค้าใช้เนี่ยแค่ปีละหมื่นนะครับคันนี้เนี่ยใช้มือเดียว และที่สำคัญที่สุดเลยของคันนี้เลย ถ้าคุณลูกค้าที่ตามหารถที่สภาพเน้นสภาพดีนะครับคันนี้เป็นรถที่ไม่เคยมีประวัติเคลมสีเลย แล้วก็ในส่วนของครึ่งตอนหน้าเนี่ยนะครับก็จะ wrap สติกเกอร์ใสมาตั้งแต่วันที่ซื้อรถนะครับจะมีชิ้นส่วนแก้มฝาโปรงนะครับกันชนแล้วก็แก้มอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันไม่ชนมาไม่ทำสีจริงหรอจะให้ดูรอยตำแหน่งน็อตต่างๆนะครับเดี๋ยวเริ่มจากในห้องเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับลองดูห้องเครื่องฮะเป็นไงฮะโอ้โหใหม่มากใหม่ไหมครับวิ้งวิ้งเลยสังเกตง่ายครับสติกเกอร์จะต้องอยู่ครบรอยอาร์คของน็อตเห็นไหมฮะไม่มีจะต้องไม่มีการไขไม่มีรอยไขเลยตามจุดแก้มนี่ครับรอยน็อตแก้มจะต้องไม่มีการไขเลยนะสวยขาวเรียบกริบสติกเกอร์ไฟหน้าครับก็จะระบุนี่ครับ ปี 19 ทั้งสองฝั่งเลยครับสติกเกอร์ต้องอยู่ครบนะครับเนี่ยอย่างเช่นสติกเกอร์ตามฝาโปรงเดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นต่อนะครับแล้วก็จุดสังเกตหลักง่ายๆอย่างหนึ่งครับถ้าในเรื่องของกระจกเนี่ยถ้ามีการแตกหรือการเคลมมาเนี่ยสติกเกอร์มกตัวนี้จะไม่มีครับจะหายไปเห็นไหมฮะก็จะมีสติกเกอร์มกหมดลองดูนี่ฮะซอกนี่ครับโอ้โหน็อตเดิมขาวจั๊วะไม่มีรอยไขเลยครับกิ๊บกิ๊บอันนี้ซอกประตูหน้าขวาก่อนนะฮะตำแหน่งน็อตเห็นไหมฮะขาวสวยแต่ซึ่งเรื่องของการชนเนี่ยสมัยนี้ก็สามารถเช็คกับศูนย์เบนซ์ได้ครับโดยตรงเพราะคันนี้ยังเข้าศูนย์เบนซ์อยู่นะครับ มาดูฝาท้ายกันบ้าง นี่ฮะ ฝาท้ายก็เห็นไหมฮะไม่มีรอยถอดไขเลย ตามพวกนี้ครับแล้วก็ถึงรถจะไซส์เล็กนะครับแต่ความแรงใช้ได้เลยนะเพราะว่าถ้าคุณลูกค้ากดโหมดสปอร์ตเนี่ยนะครับ0 ถึง 100เนี่ยแค่8วิเองถือว่าแรงเลยนะครับถือว่าแรงเลยแล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยผมเรียนแบบนี้ว่าห้องโดยสารอาจจะเล็กนิดนึงตามไซส์รถนะครับแต่พอมันมีตัวหลังคาปั๊บเนี่ยมันทำให้ห้องโดยสารดูกว้างขึ้นเนาะจุดเด่นหลักของคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับไม่เคยเคลมสีเลยนะครับแล้วก็ warranty ยังเหลือนะครับถึงเดือนธันวาปี 65 นะครับในส่วนของไมล์เนี่ยไมล์แท้แค่ 31,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับราคาคันนี้เราขายแค่ 1,649,000 เท่านั้นและที่สำคัญคือไม่ต้องดาวน์ครับเครดิตดีมารับรถไปได้เลยนะครับแล้วก็ผ่อนต่อเดือนเนี่ยถ้าเป็น 5 ปีก็ตกประมาณสัก 33,000 หรือจะยาวๆสัก 7 ปีก็อยู่มาสัก 26,000 ประมาณนี้นะครับแต่เราถ้าเครดิตดีออกรถ0 บาท